สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 สำหรับลักษณะอากาศวันนี้ จะเห็นได้ว่าร่องมรสุมกำลังปานกลางที่พาดผ่านในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนล่างมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมในพื้นที่ทางด้านอ่าวไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบน รวมถึงในพื้นที่ทางด้านทะเลอันดามัน ในระยะนี้ทำให้ในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ โดยเฉพาะในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนกลางและตอนล่าง มีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ โดยเฉพาะในส่วนของภาคใต้ตอนกลางและตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย สำหรับในพื้นที่ทางด้านประเทศไทยตอนบนในระยะนี้ ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าในบางพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องจากในช่วงนี้มีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ปกคลุมในพื้นที่ทางด้านประเทศไทยตอนบน ทำให้ในพื้นที่ทางด้านประเทศไทยตอนบนในระยะนี้ มีลักษณะอากาศเย็นเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนในประเทศไทยตอนบน โดยเฉพาะในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วย ในส่วนของพายุเฟิงเฉินบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน เมื่อเวลา 7 นาฬิกาที่ผ่านมา ได้อ่อนกำลังลงจากพายุโซนร้อน เป็นพายุดิเปรสชันแล้ว และเมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมา ได้อ่อนกำลังลงอีกจากพายุดิเปรสชันเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางแล้ว คาดว่ามีแนวโน้มที่จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในระยะต่อไป ในส่วนของการพยากรณ์ฝนสะสมในรอบ 24 ชั่วโมงประจำวันที่ 23 และวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 จากแบบจำลองเชิงคอมพิวเตอร์ของกรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์ว่าในระยะ 1-2 วันนี้ บริเวณภาคใต้ โดยเฉพาะในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนกลางและภาคใต้ตอนล่าง มีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ โดยเฉพาะในส่วนของภาคใต้ตอนกลางและตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง สำหรับการพยากรณ์อุณหภูมิผิวพื้นในช่วงเช้าของวันที่ 24 และวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 จากแบบจำลองเชิงคอมพิวเตอร์ของกรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์ว่าในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้และวันถัดไป มีแนวโน้มที่อุณหภูมิอากาศบริเวณทางด้านประเทศไทยตอนบนในบางพื้นที่ยังคงมีลักษณะอากาศเย็นในตอนเช้าเกิดขึ้นได้บ้าง ส่วนมากจะเน้นในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางบางพื้นที่และภาคตะวันออกทางด้านตอนบน ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับการพยากรณ์คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยประจำวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 คาดการณ์ว่าในระยะนี้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันอยู่ในเกณฑ์กำลังปานกลาง โดยในส่วนของอ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งของทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ในวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุเฟิงเฉินฉบับที่ 16 ซึ่งเป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์นี้ โดยมีรายละเอียดพร้อมทั้งแผนที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้ดังนี้ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันนี้พายุโซนร้อนเฟิงเฉินบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดิเปรสชันแล้ว และเมื่อเวลา 10 นาฬิกาพายุนี้ได้อ่อนกำลังลงอีกเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในระยะต่อไป สำหรับภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในช่วงวันที่ 23 ถึง 26 ตุลาคม เนื่องจากร่องมรสุมกำลังปานกลางที่พาดผ่านภาคใต้ตอนกลางและภาคใต้ตอนล่างมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนภาคใต้ตอนบนและทะเลอันดามันตอนบน ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มและพื้นที่น้ำท่วมขัง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งของทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือเบอร์โทร 02 399 4012-3 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง แผนที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ในช่วงวันที่ 23 จนถึงวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 มีดังนี้ พยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆของประเทศไทย ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 17-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยกับมีลมแรง โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-16 องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค และอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ในระยะนี้ ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ โดยเฉพาะในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนกลางและตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีน้ำท่วมขังในระยะนี้ไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งของทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ส่วนประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน โดยเฉพาะในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ควรดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วย ท่านสามารถติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ